ปกติพลหน้าไม้ในยุคกลางพกลูกหน้าไม้กี่ลูกมาลองดูครับ ปกติเขาจะมีเป็นซองใส่ลูกหน้าไม้โดยเฉพาะนะครับ ก็จะเป็นกระบอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาใส่เขาจะใส่หันหัวขึ้นนะครับ ก็สะดวกในการหยิบแล้วก็สะดวกในการเลือกแบบหัวจะเป็น broadhead หรือว่าเป็นแบบ quarrel นะครับ ก็สามารถเลือกได้ครับหนึ่งกระบอกจุอยู่ที่ สิบสอง ลูกนะครับ เขาก็จะ basic load หรือว่าเป็นอัตรามูลฐานก็อยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ลูกนะครับนี่สำหรับลูกหน้าไม้ที่นิยมนะครับพกเยอะๆจะเป็นหัวแบบ quarrel นะครับ หรือว่าหัวแบบเป็นเจาะเกราะอย่างนี้นะครับเก็บตันเหมาะกับ chain mail หรือว่าเป็น metal plate นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็รองลงมานะครับ ก็จะเป็นหัวแบบ broadhead นะครับ ใช้กับพวกเป้าหมายอ่อนนะครับนี่นะครับ ก็จะพกมันประมาณนี้ครับ ถ้าเขายิงหมดนะครับ ก็จะมีหน่วยมาเติมในแนวหน้า หรืออาจจะกลับไปแนวหลังเพื่อเติมเสบียงนะครับ หรือถ้าจำเป็นจริงๆนะครับ หมดแล้วก็ต้องใช้เป็นอาวุธสำรอง เช่น เป็นดาบหรือว่าเป็นมีดนะครับนี่ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับพลหน้าไม้ในยุคโบราณเดี๋ยวลองทดสอบยิงดูครับ อันนี้ผมใช้การขึ้นสายแบบ belt and hook นะครับ คือเป็นเข็มขัดแล้วก็เป็นตะขอ ใช้กล้ามเนื้อขาในการช่วยทำให้ขึ้นได้ง่ายขึ้นครับผมแบบนี้นี่ครับชุบแล้วก็เลือกเอาลูกใส่เข้าไปนะครับ